สำหรับหัวข้อนี้นะคะก็จะมาเป็นการให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขอรับรองอ่ามาตรฐานนะคะด้านความปลอดภัยอาหารเนาะค่ะถ้าเรามีสถานที่ผลิตอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สนใจที่จะขออนุญาตผลิตภัณฑ์นะคะสิ่งที่เราอาจจะต้องเตรียมพร้อมไว้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอ่ามาตรฐานในเรื่องของกระบวนการผลิตให้สอดคล้องตามข้อกฎหมายนะคะถ้าเราเป็นสินค้าอาหารทั่วไปเนาะอย่างน้อยสิ่งที่อย.ต้องการก็คือว่าสถานที่ผลิตของเราเนี่ยนะคะควรจะมีมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยอย่างน้อยต้องมี จี เอ็ม พี ขั้นต้นนะคะที่เราเรียกว่า primary จี เอ็ม พี นะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าที่ กลุ่มอาหารที่เป็นอาหารที่กำหนดมาตรฐานนะคะอาหารควบคุมเฉพาะและอาหารที่ต้องมีฉลากเนาะมาตรฐานอาหารสินค้าของเราเนี่ยอย่างน้อยต้องมีมากกว่า จี เอ็ม พี ขั้นต้นแหละอาจจะต้องเป็น จี เอ็ม พี ในระดับที่เรียกว่า จี เอ็ม พี Codex นะคะหรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นก็คือต้องมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยที่เรียกว่า เอช เอ ซี ซี พี ขึ้นไปนะคะ ข้อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตเนี่ยนะคะเราอาจจะเรียกสั้นๆว่า จี เอ็ม พี นะคะ จี เอ็ม พี ในบ้านเราเนี่ยนะคะ อย.เนี่ย มีข้อกำหนดไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นสินค้าอาหารทั่วไปนะคะเราก็น่าจะต้องมี จี เอ็ม พี ที่เรียกว่า จี เอ็ม พี ขั้นต้น ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า primary จี เอ็ม พี นะคะ จี เอ็ม พี ขั้นต้นหรือ จี เอ็ม พี ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยนะคะถามว่ามีไว้เพื่ออะไรคืออย่างน้อยเนี่ย เป็นหลักเกณฑ์นะคะใช้เป็นหลักเกณฑ์แล้วก็ กรรมวิธีการผลิตด้านสุขอนามัยสำหรับผู้ผลิตอาหารเบื้องต้นที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะเราอาจจะคิดว่าอุ๊ยเราต้องเป็นโรงงานขนาดใหญ่หรือเปล่าต้องมีเครื่องจักรแรงไม้เยอะๆหรือเปล่าเราถึงจะทำ จี เอ็ม พี ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นสินค้าทั่วไปนะคะเราแค่มี จี เอ็ม พี ขั้นต้นเนาะก็สามารถแบบว่าอ่าผลิตอาหารได้แล้วก็สามารถยื่นขอ อนุญาตสถานที่ยื่นขอเลขอย.ได้นะคะเพราะว่า สินค้าเนี่ยมันขอแค่แบบว่าโอเคมีแค่หลักวิธีการผลิตที่ถูกสุขลักษณะเท่านั้นเองสุขลักษณะในที่นี้ก็ดูที่อะไรคะดูที่คนเนาะคนก็คือผู้ผลิตเนี่ยแหละค่ะว่าเรามีการป้องกันตัวมีกรรมวิธีการดูแลนะคะอย่างไรบ้างเนาะอาคารสถานที่เนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงไหมมีความแบบว่าเหมาะสมไหมนะคะแล้วก็ส่วนประกอบนะคะที่เราใช้แต่ละอย่างมีความสะอาดมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคไหมนะคะเสร็จแล้วก็มีการเก็บข้อมูลอย่างถูกต้องก็คือพูดง่ายๆว่าผลิตอย่างมาตรฐานถูกต้องอันนี้เราก็ถือว่าเราได้ จี เอ็ม พี ขั้นต้นแล้วแล้วก็สามารถขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารได้นะคะทีนี้ถ้าเป็นบ้านเรานะคะอย่างอย.เนี่ยนะคะก็จะมีข้อกำหนดไว้ว่า จี เอ็ม พี ตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสามระบบนะคะก็คือหนึ่ง จี เอ็ม พี ขั้นต้น สอง จี เอ็ม พี ทั่วไป แล้วก็ สาม เป็น จี เอ็ม พี เฉพาะนะคะ จี เอ็ม พี ขั้นต้นก็คืออย่างที่เรียนไปว่าก็จะเป็นอาหารทั่วๆไปที่กรรมวิธีการผลิตไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ว่าเรามี จี เอ็ม พี ที่สูงกว่านั้นนะคะ อันนี้ให้เป็นข้อมูลกับทุกท่านเลยนะคะว่า จี เอ็ม พี ที่สูงที่สุดก็คือ จี เอ็ม พี ที่แบบเรียกว่าเข้มงวดที่สุดเลย เราเรียกว่า จี เอ็ม พี เฉพาะหรือ Specific จี เอ็ม พี นะคะ ก็จะมีปัจจุบันเนี่ยมีอาหาร สี่ กลุ่มนะคะที่บังคับต้องทำ จี เอ็ม พี เฉพาะเลย เพราะว่าอะไรคะ เป็นอาหารที่มีความเสี่ยงสูง มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนนะคะ มีอะไรบ้างในประเทศไทยนะคะ ที่กำหนดไว้คือ หนึ่ง พวกกลุ่มที่เป็นนมพาสเจอไรส์นะคะ สินค้ากลุ่มที่สองก็คือเป็นน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุปิดสนิท พวกนี้ต้องทำ จี เอ็ม พี เฉพาะ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คืออาหารฉายรังสี กลุ่มที่สี่ก็คืออาหารกระป๋องนะคะ เนาะ จากชื่อสินค้าเนาะก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ยกรรมวิธีการผลิตต้องไม่ธรรมดานะคะ ก็จะมีอ่ามีวิธีการที่แบบว่าค่อนข้างซับซ้อนบางอย่างอาจจะต้องใช้เครื่องจักรเนาะในการควบคุมนะคะ ซึ่งตัว จี เอ็ม พี เฉพาะเนี่ยจะเป็น จี เอ็ม พี ที่อ่า บังคับ สำหรับผู้ผลิตอาหารที่ต้องขออนุญาตนะคะ แล้วก็ต้องมีมาตรฐานค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราเป็นกลุ่มที่นอกเหนือจาก สี่ กลุ่มนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็น จี เอ็ม พี ทั่วไปนะคะ จี เอ็ม พี ทั่วไปเนี่ยมีอาหาร ห้าสิบเจ็ด ประเภทนะคะ ที่ต้องทำนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห ถ้าบอกว่า ห้าสิบเจ็ด ประเภทเนี่ย มันก็จะแบ่งอาหารเนี่ยเป็น สาม กลุ่มหรือ สี่ กลุ่มก็ได้นะคะ จาก สาม หรือ สี่ กลุ่มที่ต้องขออนุญาตเนี่ย ใน ห้าสิบเจ็ด ประเภทอาหารเนี่ย มีอาหารควบคุมเฉพาะเนี่ยจำนวน สิบสี่ กลุ่มนะคะ สิบสี่ ชนิดอาหารนะคะ ก็ได้แก่อาหารสำหรับทารกนะคะ อาหารเสริมสำหรับทารกและเด็กเล็กเนาะ กลุ่มที่เป็นนมดัดแปลงนะคะ กลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะคะ อาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะคะ กลุ่มที่เป็นน้ำนมทุกอย่างเลย ตั้งแต่นมโคนมเปรี้ยว ไอศครีม นมปรุงแต่ง ผลิตภัณฑ์ของนม วัตถุเจือปนอาหารทุกอย่างนะคะ แล้วก็อาหารสำหรับผู้ควบคุมน้ำหนัก อันนี้ถือว่าเป็นอาหารควบคุมเฉพาะที่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปนะคะ สองก็คือกลุ่มอาหารที่กำหนดคุณภาพหรือมาตรฐานที่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปก็อย่างเช่น อาหารเฉพาะอย่างเช่นกลุ่มที่มีอ่ะสังเกตง่ายๆเลยกลุ่มที่มีประกาศกระทรวงเฉพาะเป็นของตัวเองอย่างเช่น ซอสนะคะ ซอสในภาชนะบรรจุปิดสนิท อ่าชา กาแฟนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติ น้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยนะคะ น้ำมันแล้วก็ไขมันเนาะ ครีมอะไรเงี้ยนะคะ น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวนะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่ นมถั่วเหลือง แยม เยลลี่นะคะ ไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ ข้าวเติมวิตามิน น้ำเกลือปรุงอาหารนะคะ อันนี้ก็จะมีอีกเป็นกลุ่มอาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐานที่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปนะคะ แล้วก็กลุ่มอาหารที่ต้องมีฉลากที่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปก็คือพวกอาหารพิเศษอย่างเช่น หมากฝรั่ง ลูกอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกผลิตภัณฑ์วุ้นสำเร็จรูปนะคะ เยลลี่ ขนมเยลลี่ทั้งหลายแหล่นะคะ เนาะ วัตถุแต่งกลิ่นรส พวกสารแต่งกลิ่นรสทั้งหลายแหล่นะคะ ขนมปังนะคะ ขนมอบ ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะเป็น กลุ่มอาหารที่ต้องมีฉลาก ซึ่งต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปนะคะ และสุดท้ายก็คือจะเป็นกลุ่มอาหารทั่วไป แต่ว่าต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ทั่วไปก็คือมีอยู่สองกลุ่มแค่นั้นเอง ก็คืออาหารแช่แข็งนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวและเส้นหมี่ที่ทำจากแป้งข้าวเจ้านะคะ ทั้งหมดนะ ห้าสิบเจ็ด ประเภทอาหารพวกนี้นะคะ ถ้าจะขออนุญาตสถานที่ผลิตหรือขอเลขอย.เราต้องมี จี เอ็ม พี ทั่วไปนะคะเนาะ ซึ่งก็จะต่างจากอา อาหารอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะทำเป็นกับ สี่ กลุ่มแรกที่ต้องทำ จี เอ็ม พี เฉพาะนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า เอ๊ะ แล้ว จี เอ็ม พี สำหรับ ง่ายๆเลยที่แบบว่า จี เอ็ม พี ทั่วไปเนี่ยนะคะ อ่า หรือ จี เอ็ม พี ขั้นต้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะต้องทำ อ่า เนาะ คือตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะ ฉบับ หนึ่งเก้าสาม นะคะ พศสองห้าสี่สาม แล้วก็ฉบับที่ สองสามเก้า พศสองห้าสี่สี่ เนี่ยกำหนดเรื่องของ กรรมวิธี เครื่องใช้ เครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตอาหาร และเก็บรักษาอาหารที่เราเรียกว่าสั้นๆว่า จี เอ็ม พี สุขลักษณะทั่วไปนี่แหละค่ะ เอาไว้ให้เป็นพื้นฐานสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่ไม่เข้าข่ายนะคะ ต้องทำ จี เอ็ม พี ทั่วไปหรือ จี เอ็ม พี เฉพาะ เพราะว่า จี เอ็ม พี กลุ่มนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่แบบว่าค่อนข้างง่ายนะคะ อย่างเช่นเป็นสินค้า เอาพูดง่ายๆ โอท็อป วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตร กลุ่มแม่บ้านสามารถผลิตได้ แล้วก็สามารถปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ได้ง่ายนะคะ หลักเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ หก ข้อนะคะ เอาง่ายๆเลย ข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของสถานที่ตั้งนะคะ ถามว่าสถานที่ตั้งดูอะไรบ้างนะคะ ดูตั้งแต่ความมั่นคงแข็งแรงของสถานที่เลยนะคะ เราจะดูว่า เอ๊ะ พื้นที่ตั้งเนี่ย สถานที่เนี่ยต้องแข็งแรง ไม่เอาแบบเปิดโล่ง ทำกลางทุ่งอย่างนี้ไม่เอานะคะ ต้องมั่นคงแข็งแรง ทำที่นั่นก็ต้องอยู่ที่นั่นตลอด ไม่ใช่ อุ๊ย วันนี้ทำตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนไปทำบ้านอีกคนนึง อันนี้ถือว่าไม่ <laughs> ไม่ถาวรแล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะ ไม่เอานะคะ เนาะ ต้องมีตัวอาคารก็ต้องมั่นคงแข็งแรง ไม่ใช่ทำทำอยู่พายุเข้าฝนตกทีอ้าว กระจุยกระจายนะคะ ปลิวไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เนาะ ต้องมีการป้องกันเรื่องของแบบว่า อ่า สัตว์พาหะทั้งลงทั้งหลายนะคะ ที่อาจจะแบบเข้ามาสุนงสุนัขอะไรเงี้ยไม่สามารถเข้ามาได้ รวมถึงคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ต้องที่ตั้งก็ต้องมีปิดมิดชิด อ่า นะคะ เราถึงบอกว่าต้องทำในห้องที่ปิดมิดชิด มีทางเข้ามีทางออกชัดเจนนะคะ ข้อแรกนะคะ ว่าด้วยเรื่องของสุขลักษณะของที่ตั้งนะคะ ข้อสองก็คือเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตแน่นอนว่าเวลาเราทำนะคะอย่างน้อยเราต้องมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นอาจจะพูดง่ายว่าอาจจะเป็นเรื่องของการใช้อ่างล้างมืออ่านะคะอ่างล้างจานอะไรเงี้ยเตรียมของเนาะหรือว่าเราใช้อุปกรณ์ที่แบบเยอะมากกว่านั้นอย่างเช่นต้องใช้เขียงต้องใช้มีดในการสับในการหั่นพวกนี้นะคะเครื่องจักรที่ใช้เนาะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ที่อบตู้อบเตาอบนะคะเตาไฟฟ้าเตาแก๊สทั้งหลายแหละพวกนี้ต้องมีเครื่องจักรนะคะที่เกี่ยวข้องลงมาทุกอย่างเนี่ยต้องมีการรายงานให้อย.ทราบว่าเอ๊ะเราจะใช้เครื่องจักรอะไรบ้าง อันไหนที่มีไฟฟ้ามีแก๊สก็ต้องรายงานเรื่องของแรงม้าให้ทราบว่าเป็นยังไง มี เครื่องจักรกี่ชนิดรวมถึงเครื่องซีลแม้ทั้งเครื่องซีลรวมถึงตู้เย็นที่เราใช้เก็บอาหารใช้เตรียมอาหารด้วยนะคะก็ต้องนับด้วยเนาะ เครื่องมือเครื่องจักรไปแล้วข้อที่สามเรื่องของกระบวนการควบคุมการผลิตนะคะว่า เวลาเราผลิตแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเราใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่อย่างเช่น เราล้างทำความสะอาดกี่นาที เนาะหั่นสับเนี่ยใช้เวลากี่นาทีถ้าจะต้องอบหรือถ้าจะต้องต้มใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ นะอ่าใช้ระยะเวลานานขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะคะว่าอ่าเราสามารถควบคุมให้ทุกครั้งที่เราผลิตเนี่ยเหมือนกันไหมอันเนี้ยคือวิธีการควบคุมว่าไม่ใช่วันนี้แบบโอ้โห ไม่ถูกใจเพื่อนเลย ประมาณว่าวันนี้งอนกันโกรธกัน ห้านาทีพอเสร็จแล้วพอแล้วไม่อยากทำละ พรุ่งนี้อารมณ์ดีนะคะให้สิบนาทีเลยอ่าเป็นไงคะสองครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการควบคุมกระบวนการผลิตต้องมีมาตรฐานนะคะเราต้องมีการจับเวลาต้องใช้เครื่องมือการจับเวลาถ้าจะมีการควบคุมอุณหภูมิก็ต้องใช้เครื่องมือที่ถูกต้องอย่างเช่นมีเทอร์โมมิเตอร์ไหมนะคะเครื่องชั่งก็ต้องมีมาตรฐานเครื่องชั่งชั่งตวงวัดยังไงใช้มาตรฐานไม่ใช่แบบอ๋อกะกะเอา อ่าอย่างนี้ใช้คำนี้ไม่ได้นะคะต้องแบบจะใช้กี่ช้อนโต๊ะกี่ช้อนชากี่ถ้วยกี่ลิตรกี่กรัมกี่กิโลกรัมอันนี้ต้องแบบมีมาตรฐานนะคะ ข้อสี่ว่าด้วยเรื่องของการสุขาภิบาล น้ำที่ใช้เป็นยังไงนะคะน้ำทิ้งเป็นยังไงเนาะอ่าน้ำที่ทิ้งทิ้งไปไหนนะคะมีการแบบว่าตรวจสอบได้ไม่แค่ไม่ใช่แบบว่าน้ำทิ้งล้างเสร็จแล้วก็โยนไปทางเนี่ยข้างบ้านนี่แหละเออไม่ได้นะคะเราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมด้วยนะคะน้ำที่ใช้ก็ต้องมีความสะอาดเป็นมาตรฐานนะคะน้ำบริโภคด้วยนะคะ ข้อห้านะคะเรื่องของการบำรุงรักษาและการทำความสะอาดนะคะสิ่งที่เราใช้ทุกทุกอย่างแม้กระทั่งอาคารสถานที่นะคะต้องมีการบำรุงรักษาทำความสะอาดเราต้องมีมาตรการในการจัดการว่าเอ๊ะเราจะล้างทำความสะอาดห้องผลิตของเราบริเวณที่ผลิตของเราเนี่ย บ่อยแค่ไหน เครื่องจักรเนี่ยล้างทุกครั้งไหม ก่อนใช้งานหลังใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการตรวจสอบไหมว่าเอ๊ะเครื่องชั่งยังมีมาตรฐานอยู่หรือเปล่านะคะนี่อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะเนี่ยเครื่องชั่งของเราเนี่ยเรามีการตรวจสอบไหมว่ามันยังมาตรฐานอยู่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะใช้มาตั้งสามสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยดูเลยว่ามันยังชั่งได้มาตรฐานไหมนะคะเนาะนี่คือการบำรุงรักษาและการทำความสะอาด สุดท้ายเป็นเรื่องของบุคลากรเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องนะคะ คนที่ทำหน้าที่ในการผลิตอาหารเนาะก็ต้องมีการดูแลเรื่องของความสะอาดร่างกาย ไม่เป็นโรคติดต่อที่อันตรายร้ายแรงนะคะจะผลิตเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ชุดป้องกันอย่างเช่นอ่ามีอะไรคะ มาตรฐานเนาะมีหมวกคลุมผมใส่หน้ากากไหมนะคะ หน้ากากอันนี้ก็ต้องเป็นหน้ากากที่แบบว่าเป็นหน้ากากอนามัยที่ป้องกันเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมาระมัดระวังเนาะเวลาเราคุยกันเนาะในช่วงนี้ยิ่งมีการภาวะโรคระบาดนะคะ ยิ่งต้องใส่หน้ากากให้แบบถูกต้องเหมาะสม ต้องใส่ถุงมือหรือเปล่านะคะ ต้องใส่เสื้อกางเกงให้มิดชิดนะคะ แต่งตัวให้มิดชิด ข้อกำหนดเลยนะคะ ในเรื่องตามประกาศกระทรวงฉบับนี้เนี่ยจะกำหนดว่าผู้ผลิตอาหารนะคะ ผู้ที่จะจับสัมผัสอาหารนะคะ ต้องไม่ใส่เสื้อ ต้องใส่เสื้อที่มีแขนนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นวันไหนแบบอากาศร้อนจะบอกว่าหุยใส่แขนกุดได้ไหมใส่เดี่ยวได้ไหมไม่ได้นะคะอ่าต้องใส่เสื้อที่มีแขนเท่านั้น จะมีคอปกหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะว่าเอ้ยสินค้าของเราเดี๋ยวบางทีมันต้องใช้แบบเรื่องของความมิดชิดนะคะระมัดระวังความสะอาดเป็นพิเศษอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับอาหารนะอาจจะต้องมีการตรวจโรคนะคะว่าต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าโอเคเราเนี่ยไม่เป็นโรคติดต่อนะคะที่ต้องห้ามเนาะตาม ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเช่นโรคอะไรบ้างเช่นพิษสุนัขบ้าเงี้ยพิษสุราเรื้อรังเงี้ยนะคะวัณโรคเงี้ยห้ามเลยนะคะเนาะอันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบซึ่งอันนี้เราสามารถไปขอใบรับรองแพทย์เหล่านี้ได้นะคะที่อาจจะเป็นคลินิกหรือว่าเป็นโรงพยาบาลถ้าเรามีการควบคุมเรื่องนี้เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าเอ้ยสินค้าที่เราผลิตทุกอย่างนะคะมันปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ไม่มีโอกาสที่แบบผู้ผลิตอาหารเนี่ยจะแบบปล่อยอะไรที่ลงไปปนเปื้อนในอาหารของเรานะคะอันนี้ก็คือข้อกำหนดทั่วไปนะคะเป็น จี เอ็ม พี ขั้นต้นเนาะก็คือจะเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าทุกสินค้าอาหารที่ผลิตในประเทศไทยสามารถดำเนินการได้นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของตัว จี เอ็ม พี นะคะขั้นต้นนะคะ สำหรับ จี เอ็ม พี นะคะขั้นต้นที่ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สามารถใช้เป็นแนวทางปฏิบัตินะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ขั้นต้นในการผลิตสินค้าอาจจะเป็นกลุ่มอาอาหารทั่วไปหรือว่าผลิตอะไรที่แปรรูปอย่างง่ายอย่างเช่นผักผลไม้แปรรูปนะคะอบกรอบทอดกรอบหรือว่าพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะก็สามารถใช้หลักเกณฑ์อย่างที่กล่าวมานะคะสำหรับการผลิตนะคะเป็น จี เอ็ม พี ขั้นต้นหรือว่าที่เรียกว่า primary จี เอ็ม พี ได้นะคะแต่อาหารบางอย่างเนี่ยก็จริงๆไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี นะอ่าก็คือมีข้อยกเว้นได้อย่างเช่นอาหารที่ เราผลิตแล้วก็จำหน่ายกับผู้บริโภคโดยตรงอย่างเช่นอ่ะเราทำที่บ้านเราเนาะแล้วก็ขายหน้าบ้านเลยอ่ะหรือไปขายตามตลาดนัดอันนี้เราถือว่าขายโดยตรงนะคะกับผู้บริโภคอันนี้ก็สามารถยกเว้นทางกฎหมายก็สามารถยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ได้แต่ว่าสามารถขออนุญาตสถานที่ผลิตได้อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ซึ่งเรายกเว้นได้นะคะกรณีแบบนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของอ่าผู้ประกอบการผู้ผลิตอาหารนะคะเราก็สามารถอ่าในการขออนุญาตเนาะอ่าเรื่องของ จี เอ็ม พี นะคะเราก็จะดูว่าสอดคล้องตามหกข้ออย่างที่กล่าวมาไหมนะคะ ก็จะได้การรับรองหรือใบอนุญาตเรื่องของตัว จี เอ็ม พี ขั้นต้นนะคะซึ่งออย่างที่เรียนไปว่าเรามี จี เอ็ม พี อะไรบ้างนะคะเรามี จี เอ็ม พี เฉพาะใช่ไหมคะ จี เอ็ม พี ทั่วไปเนาะแล้วก็ จี เอ็ม พี ขั้นต้นซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ย ขึ้นอยู่กับชนิดอาหารที่เราผลิตนะคะว่าเราเป็นกลุ่มไหนนะคะอันนี้ถามว่าใครจะเป็นคนบอกเรานะคะ ในแง่ของข้อกฎหมายนะคะเราสามารถตรวจสอบเองได้ถ้าถ้าเอาง่ายๆเลยก็คืออย.เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์ให้ตรวจสอบว่าเออเราจะเข้าข่ายเป็น จี เอ็ม พี ประเภทไหนหรือเอาง่ายๆเลยไปสอบถามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเรากรณีที่เรายื่นขอเนี่ยนะคะเราอยากได้เนี่ยเรื่องของ จี เอ็ม พี ด้วยเพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าเนาะผู้ซื้อของเราอาจจะบอกว่าเนี่ยทำไมเอออยากได้ที่แบบว่าเออมี จี เอ็ม พี ไหมมี จี เอ็ม พี รับรองไหมเราบอกว่าโอ้โหเรามีแค่อ่าการผลิตสถานที่ยังไม่มี จี เอ็ม พี เราสามารถยื่นขอนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพื่อรับรอง จี เอ็ม พี ได้หรือนะคะสามารถใช้หน่วยนะคะที่อย.อนุญาตนะคะเราเรียกว่าเป็นหน่วยรับรองนะคะระบบ จี เอ็ม พี เนาะในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Certified Body นะคะก็ ซี บี เหล่านี้นะคะเรียกสั้นๆว่า ซี บี เนาะก็ทำหน้าที่ในการตรวจประเมินนะคะสถานที่ผลิตอาหารของเราตามหลัก จี เอ็ม พี ได้ซึ่งอันเนี้ยเขาสามารถนะคะ ตรวจประเมินได้ทั้ง จี เอ็ม พี ของอย.ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี ขั้นต้นนะคะ จี เอ็ม พี ทั่วไปหรือว่า จี เอ็ม พี เฉพาะได้หมดเลยนะคะทีนี้มีคำถามอย่างหนึ่งที่เราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ย จี เอ็ม พี ที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงกรณีที่เราจะใช้เพื่อการส่งออกได้หรือเปล่านะคะสำหรับการส่งออกนะคะเรามี จี เอ็ม พี อันหนึ่งที่เราเรียกว่า จี เอ็ม พี Codex นะคะถามว่าต่างกันยังไงนะคะถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คืออ่ารายละเอียดนะคะจะค่อนข้างเข้มงวดกว่ากันนะคะ จี เอ็ม พี ของไทยหรือว่า จี เอ็ม พี อย.หรือ จี เอ็ม พี ขั้นต้นเนี่ยเรากำหนดไว้ที่หกข้อใช่ไหมคะถ้าจำได้นะอ่าหกข้อถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็น จี เอ็ม พี Codex เนี่ยความเข้มงวดจะเพิ่มมากจำนวนข้อก็จะเยอะขึ้นนะคะมีสิบข้อ มี สิบ ข้อด้วยกัน รายละเอียดก็จะเยอะขึ้น ถามว่าเอ๊ะจะเยอะตรงไหน เขาจะดูเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิม ลงลึกไปมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยต้องมีการซ่อมบำรุงนะคะ การบำรุงรักษาด้วยนะคะ การทวนสอบเครื่องให้เป็นไปตามมาตรฐานด้วย อันนี้ก็จะละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่า เรื่องของสุขาภิบาลนะคะ น้ำกิน น้ำใช้ อ่า น้ำที่ใช้ในโรงงาน ขยะมูลฝอยก็ต้องดูว่าไม่ใช่แค่เรามีการจัดเก็บนะคะ ต้องดูไปจนถึงว่าเราเอาไปทิ้งที่ไหน เอาไปเก็บที่ไหน มีระบบการจัดเก็บนะคะ อย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็มาตรฐานของผู้ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับอาหาร ถ้าตาม จี เอ็ม พี Codex เนี่ย ต้องระบุลงลึกถึงขั้นมีใบรับรองแพทย์นะคะ ปราศจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงตามหลักขององค์การอนามัยโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะ เรื่องของอ่าการบ่งชี้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่นวัตถุดิบนะคะ การบ่งชี้อุปกรณ์ที่ใช้ต้องแยกจากกันอย่างชัดเจน ความเข้มงวดก็จะมากขึ้นนะคะ เรื่องของ จี เอ็ม พี Codex เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเรื่องของระบบเอกสาร ทุกอย่างต้องมีการบันทึกนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วัตถุดิบ วันนี้เราเข้ามากี่กิโลกรัมนะคะ เช้านี้เนี่ยวัตถุดิบที่เราผลิตเนี่ยเราจะมีเข้ามากี่กิโลกรัม มีชนิดไหนบ้าง ใครที่เป็นคนรับวัตถุดิบ วัตถุดิบจากตรงขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สอง สาม สี่ จนถึงผลิตออกมาเรียบร้อยเนี่ยผ่านกระบวนการอะไรบ้างทุกครั้งต้องมีการบันทึกเพื่ออะไรคะ เพื่อมีการทวนสอบนะคะ แล้ว จี เอ็ม พี Codex จะสิ่งที่เข้มงวดขึ้นขึ้นมามากกว่า จี เอ็ม พี ปกติก็คือ หนึ่ง เรื่องของระบบเอกสารที่ต้องมีแน่ๆ ทุกอย่างต้องมีการบันทึก ไม่ว่าเราจะบันทึกด้วยกระดาษ บันทึกลงเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องสามารถตรวจสอบได้นะคะ เพราะเราจะมีระบบที่เรียกว่าตรวจติดตามนะคะ ผู้ตรวจติดตามหรือผู้ประเมินเนี่ยแหละค่ะ อ่า ก็จะมาเข้ามาดู เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ความแตกต่างระหว่าง อ่า จี เอ็ม พี ที่เป็นของไทยนะคะ หรือ จี เอ็ม พี ตามกฎหมาย หรือว่า จี เอ็ม พี สากลก็คือ จี เอ็ม พี Codex นั่นเองนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วนะคะ ถ้าเอาง่ายๆ ถ้าเราขายสินค้าในบ้านเราเองเนาะ เราทำแค่ จี เอ็ม พี ตามกฎหมาย ก็คือ จี เอ็ม พี อย.ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี ขั้นต้น จี เอ็ม พี ทั่วไป หรือ จี เอ็ม พี เฉพาะ ขึ้นอยู่กับสินค้าของเรา อันนี้เฉพาะในประเทศไทยเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะส่งออกนะคะเนาะ ต้องปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี ที่ขั้น Advanced เลย อ่ะ เราเรียกว่าขั้นสูงกันแล้วกัน เป็น จี เอ็ม พี Codex เพราะฉะนั้นข้อกำหนดก็จะมากขึ้น เพื่อให้การตรวจสอบย้อนหลังได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับ จี เอ็ม พี อ่ะ ผ่านไปแล้วนะ มันมีระบบอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะเป็นระบบที่สูงกว่า เราก็จะเรียกว่า เอช เอ ซี ซี พี เนาะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เอช เอ ซี ซี พี มาจากคำว่า Hazard Analysis and Critical Control Point System นะคะ ก็คือเป็นการระบบการรับรองการวิเคราะห์อันตรายจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม โห ศัพท์ฟังดูยากนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาจากระบบ จี เอ็ม พี นั่นเองค่ะ จี เอ็ม พี เนี่ยเป็นระบบที่เราต้องควบคุมการผลิตของเราทุกขั้นตอน เอช เอ ซี ซี พี เนี่ยหรือเราเรียกว่าอ่ะเรียกว่าสั้นๆว่า ฮาซับเนาะนะคะ มันเพิ่มขึ้นมาตรงที่ว่าเราต้องรู้ว่าแล้วอะไรที่เราต้องควบคุมเป็นพิเศษ อันนั้นแหละเราเรียกว่าจุดอันตรายหรือจุดวิกฤตของเราหรือว่าถ้าเราไม่ควบคุมเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราพลาด อย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าที่ต้องมีอุณหภูมิเกี่ยวข้อง จุดวิกฤตตัวนี้แหละค่ะคืออุณหภูมิที่เราต้องเกี่ยวข้อง คือถ้าเราพลาดไปนิดเดียวอย่างเช่น เดิมทอด ห้า นาที วันนั้นลืมคุยโทรศัพท์อยู่ อ้าว ทอดไปแล้วสิบนาทีเป็นยังไงคะ นี่คือไหม้ แล้วทั้งกระทะนั้นอาจจะเสียหายไปเลย เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องควบคุม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ระบบเนี้ยจะเข้มงวดขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง จากเดิมอะไรที่เราทำเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว จี เอ็ม พี เป็นเรื่องของระบบมาตรฐานนะคะ ทุกอย่างต้องทำเหมือนเดิมไป แต่ว่า ฮาซับ เนี่ย เอช เอ ซี ซี พี เนี่ยเป็นเรื่องของจุดวิกฤต จุดจุดนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะที่ต้องควบคุม ในแง่ของกระบวนการผลิตอาหารมันอาจจะไม่ได้มีจุดเดียวนะคะเนาะอาจจะมีได้หลายจุดไม่ว่าเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของระยะเวลาที่ใช้หรือว่าเครื่องจักรที่ต้องใช้เนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือ ทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราผลิตเนี่ยมันคืออ่าสิ่งที่ดีพร้อมนะคะสำหรับผู้บริโภคแล้วก็เราจะได้สามารถป้องกันได้นะคะการจะทำระบบ เอช เอ ซี ซี พี หรือ ฮาซับ เนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาสำหรับผู้ผลิตอาหารทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ว่าอันตรายตรงไหนนะถึงเรียกว่าจุดวิกฤตนะคะ เราก็จะแบ่งอันตรายเป็นสามด้านเนาะ อันตรายจากทางชีวภาพอย่างเช่นจากสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่ จุลินทรีย์ไหมอ่า อย่างเช่นถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยจุลินทรีย์มันเกิดอาการหมักเนาะ อาจจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียเข้ามานะคะ หรืออันตรายทางเคมีอย่างเช่นอาจจะมีสารปนเปื้อนสารเคมี ตกหล่นเข้ามาเราซึ่งเราต้องระมัดระวังในแง่ของการผลิตนะคะ หรืออาจจะเป็นอันตรายทางกายภาพอย่างเช่นเรื่องของสิ่งแปลกปลอมสิ่งปนเปื้อนทั้งหลายแหล่นะคะอาอาจจะตกอาจจะหล่นไปในระหว่างการผลิต นี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังซึ่งผู้ประกอบการที่ทำระบบ เอช เอ ซี ซี พี จะต้องรู้ว่าเนี่ยเราต้องระวังอันตรายด้านเนี่ยตรงไหนบ้างนะคะเนาะเพื่อให้สร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคคือ จี เอ็ม พี เนี่ยเป็นการสร้างความมั่นใจในระดับปกตินะ เพราะว่าอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนะคะคืออย.กำหนดว่าถ้าจะขายได้เนี่ยถ้ามีเลขอย.เนี่ยคุณต้องมี จี เอ็ม พี เนี่ยเป็นพื้นฐาน แต่ว่าถ้าจะส่งออกเราอาจจะทำ จี เอ็ม พี Codex เพิ่มขึ้นมา แต่ผู้ประกอบการหลายรายเริ่มที่จะหันมาทำเรื่องของ เอช เอ ซี ซี พี มากขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นการวิเคราะห์ถึงจุดอันตรายที่เราต้องระมัดระวัง และถ้าเราทำได้นะคะ มันก็จะยิ่งสร้างความมั่นใจในเรื่องของการผลิต แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยสิ่งที่เขาเสียเงินซื้อไปนะ มันคุ้มค่าและแน่นอนมันคือปลอดภัยนะคะเนาะ แล้วเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าเออไม่ว่าเราจะตรวจสอบไม่ว่าเราจะผลิตจากวัตถุดิบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสินค้าเราอย่างเช่นในช่วงที่มีโรคระบาดแบบนี้ หรือมีภาวะที่แบบว่าอ่าอาจจะแบบ ภัยแล้ง วัตถุดิบอาจจะไม่เหมือนเดิมต้องเปลี่ยนเจ้าใหม่ ขณะที่เราควบคุมตามกระบวนการอย่างถูกต้อง เราจะได้สินค้าที่มีความปลอดภัยอยู่เสมอนั่นเองนะคะเนาะ การประยุกต์เรื่องของ เอช เอ ซี ซี พี เนี่ยมันก็จะมีข้อกำหนดเช่นเดียวกับ จี เอ็ม พี เหมือนกันนะคะเอาล่ะเราก็สรุปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคะ อย่าง จี เอ็ม พี ทั่วไปของเราเนี่ยนะคะ จี เอ็ม พี แบบตามกฎหมายอ่าเราเรียก จี เอ็ม พี ตามกฎหมายเนาะของ อย. เนี่ยก็จะมีประมาณ หก ข้อ ถ้าเป็น จี เอ็ม พี Codex ก็ประมาณ สิบ ข้อนะคะ แต่ถ้าจะเป็น เอช เอ ซี ซี พี มันก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นมา สิบสอง ขั้นตอนนะคะ ข้อกำหนดมันก็จะเยอะขึ้นอ่ารายละเอียดก็จะเยอะขึ้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้สำหรับทุกท่านนะคะที่มีความสนใจเนาะอ่าถ้าเราอาจจะอยากพัฒนาอ่าเราทำระบบ จี เอ็ม พี ดีอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะหันมาทำ เอช เอ ซี ซี พี เพิ่มขึ้นมาก็จะยิ่งช่วยนะคะ ให้กระบวนการผลิตเราเนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งระบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าสินค้าอาหารส่งออกนะคะ ต้องทำนะคะ โดยเฉพาะอาหาร ถ้าเราจะเป็นอาหารกลุ่มที่แบบว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็บางครั้งเนี่ยบางทีลูกค้าที่เรามีสั่งซื้อจากต่างประเทศก็อาจจะต้องการอขอร้องนะคะ ร้องขอให้เราทำระบบอันนี้เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะคะในกับสินค้าเนาะ ถ้าเกิดเราผลิตอยู่ในประเทศไทยเขามองไม่เห็นถูกไหมคะ เขาก็ไม่รู้ว่าเราผลิตยังไง การมีระบบเนี่ยสามารถทำให้เขาเข้ามาตรวจสอบได้นะคะ ได้ง่ายขึ้นว่าเออเราทำระบบเนี่ยเรามีการควบคุมจุดอันตรายหรือจุดวิกฤตของกระบวนการผลิตของเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออตรงนี้เราควบคุมดีแล้วนะ สินค้าที่ได้มาก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะเนาะ หลายๆประเทศในโลกก็คือรับเอาระบบนี้นะคะเป็นมาตรฐานบังคับสำหรับการผลิตเพื่อการส่งออกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะสหภาพยุโรปญี่ปุ่นออสเตรเลียหรือประเทศอื่นๆนะคะในโลกนี้นะคะก็ทำระบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเนาะก็สุดท้ายนะคะสำหรับการทำระบบเนี่ยถามว่ายุ่งยากไหมแน่นอน มันต้องมีการเตรียมตัวนะคะต้องมีความพร้อมเนาะถ้าเราผลิตเราจะบอกว่าเอ้ยเราผลิตขายอยู่แบบทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อ่าละเราขายได้เราขายดีก็ไม่ว่ากันแต่ว่าการทำระบบพวกนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับตัวสินค้าของเราด้วยนะคะว่าเออเนี่ยเราสามารถไปบอกใครต่อใครได้เลยว่าเนี่ยเราได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือรับรองมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี แล้วนะ ซึ่งแน่นอนเป็นระบบที่สากลทั่วโลกนี้นะคะ ใครๆก็ใช้กันเนาะจะเป็น หลักประกันได้ทางหนึ่งว่าสินค้าเราเนี่ยมีคุณภาพ นอกจากความอร่อยที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มีคุณภาพมีมาตรฐาน แล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ